สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมา แกะช็อปกิ้นกันค่ะ เป็นช็อปกิ้นที่ราคา สามสิบ บาทนะคะ ก็ไม่ใช่ช็อปกิ้นของแท้นะคะ แต่ก็สามารถเอามาเล่นสนุกสนุกได้ค่ะ เดี๋ยวเรามา แกะดูกันเลยว่าข้างในจะเป็นยังไงนะคะ ข้างในจะเหมือนช็อปกิ้นหรือเปล่า แกะไม่ออก อุ๊ย ฟริง โอ้มาเป็นแบบนี้นะคะ เป็น แบบชั้นเชลฟ์วางของแล้วข้างในก็มีเป็น นี่น้ำ มันคือน้ำอะไรสับปะรดหรือเปล่า มันเหมือนตรงนี้มันจะเป็นหลอดแล้วมันเหมือนจะเป็นแก้วน้ำนะคะ ใช่หรือเปล่าเนี่ย น่ารักดีนะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งอู้น่ารักอะ ลิปสติก นี่นุ่มมากด้วยนะคะเนี่ย ตึก ชึกชึกชึกทาปากโซเฟีย ทรี มาดูกล่องต่อไปกันเลยค่ะ นี่วางไว้ในเชลฟ์ก่อนนะคะ กล่องต่อไป ระวังมือด้วยนะคะ ใช้ของมีคม วิ่ง วู้ตัวเดิมค่ะ ได้ลิปสติกมาอีกอันหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่ง มันคืออะไรอ่ะ เหมือนมันจะเป็นผัก มันคืออะไร ก็ไม่รู้นะคะว่ามันคืออะไรต่อกันได้ไหม อืม ร้านขายของนะคะ กล่องสุดท้ายแล้ว ชุง ชุง วิ่งอ้าว ตัวเดิมเหมือนตัวแรกเลยอันนี้ อันนึงอู้อันนี้น่ารักมากเลยอ่ะ นี่ เป็นแก้วนะน้ำน่าจะเป็นนมปั่นหรือเปล่า เนี่ยแล้วก็ทำเป็นรูปหมีหรือแมวเนี่ยนะคะ น่ารักอะ โหอันนี้ตัวนี้เพื่อนชอบค่ะ นี่นะคะก็ มาเล่นสนุกสนุกได้นะคะ สามสิบบาท น่ารักดีค่ะ ตั้งหน่อยสิ อ้าล้ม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  ไปข้างๆก็ได้ สำหรับวันนี้ค่ะต้องขอลาไปก่อนแล้วค่ะกับช็อปกิ้น สามสิบ บาทค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เฟิร์นกันเยอะๆด้วยนะคะ บาย